การคำนวณเงินชราภาพนะครับบำนาญประกันสังคมนะครับสามารถคำนวณได้เองง่ายๆนะครับดูคลิปนี้จบนะครับกลับไปคำนวณได้เองนะครับที่บ้านเลย คำนวณได้เองเลยที่ไหนก็ได้นะครับ บำนาญนะครับชราภาพของประกันสังคมนะครับเป็นเงินที่เขาจะให้นะครับหลังจากครบอายุนะครับ55 ปีบริบูรณ์นะครับแล้วก็นำส่งมาเกิน180 เดือนหรือ15 ปีขึ้นไปนะครับจะได้เป็นบำนาญชราภาพนั่นเอง นะครับหรือ15 ปีเป๊ะๆเลยนะครับได้ถ้าไม่ส่งไม่ถึง180 เดือนหรือส่งไม่ถึง15 ปีนะครับ จะได้เป็นบำเหน็จชราภาพนะครับบำนาญชราภาพ ข้อดีก็คือจะได้เป็นเงินเท่าๆกันนะครับในทุกๆเดือนนะครับตลอดชีพเลยตลอดชีวิตเลยสำหรับใครที่วางแผนนะครับสำหรับเกษียณอายุนะอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วนะครับแล้วก็วางแผนเอาไว้ว่าจะส่งประกันสังคมหรือทำงานจนครบอายุ55นะครับคือเต็มแม็กเลยให้มันส่งประกันสังคมได้ครบนะครับ เราก็สามารถนำเอา แผนเหล่านั้นน่ะมาคำนวณล่วงหน้าได้ว่าถ้าเป็นไปตามแผนเนี้ยเราจะได้รับเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับหลังจากเกษียณไปแล้วนะครับ อันดับแรกเราไปเช็คเงินบำนาญชราภาพที่มีการหักส่งประกันสังคมกันก่อนเลยนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ SSO แล้วก็เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับ เลขที่แบบจะชนไปแล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะพาคุณไปสู่หน้านะครับข้อมูลทั่วไปซึ่งมีสามารถตรวจสอบได้หลายๆเมนูนะครับ ผมมีการพูดคุยเกี่ยวกับ การเข้าไปตรวจเช็คแล้วเนาะคราวนี้เราจะเช็คตัว เมนูการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับนี่คือเงินทั้งหมดที่เราส่งไปนะครับว่าส่งไปเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างนะครับแล้วก็ลองดูนะ ครบ15ปีก็เท่ากับเราได้บำนาญแล้ว นะครับ อันนี้เป็นที่ผมส่งไปเองนะครับใครทำงานแบบไม่ลาออกไม่อะไรเลยนำส่งตลอด ก็ครบแน่นอนถ้าเกิด ทำงานเกิน15ปีไปแล้วนะครับ เอาล่ะ ตัวนี้นะครับกรณีจ่ายเงินสมทบ สงเคราะห์ชราภาพไม่ถึง12เดือนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพตามจำนวนนะครับอันนี้ผมจะไม่พูดถึงมากนะครับเดี๋ยวค่อยมาพูดประเด็นรายละเอียดนะครับอีกทีพวก กรณีสงเคราะห์บุตรอะไรต่างๆเราจะมาพูดถึงแจกสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพกันนะครับ เดี๋ยวสอนคำนวณมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เงินบำนาญนะครับคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้ผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตเลยนะหลังจากอายุ55นะครับ แล้วก็สิ้นความเป็นผู้ประกันตนแล้วก็ คุณก็ได้รับไปเลยนะครับ บำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ60 เดือนสุดท้ายนะและจะบวกเพิ่มอีก 1.5% นะครับของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุก12 เดือน สูตรคำนวณจะมีอย่างนี้นะกรณีจ่ายครบ180 เดือนเนี่ยก็ไม่ต้องบวกเพิ่มอะไรนะครับก็ตามสูตรนี้เลยจะได้ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทไปตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดเกินนะครับใครที่ เรียกว่าส่งมานะครับแล้วก็ ส่งมานานนะครับส่งมาเกิน180 เดือนหรือเกิน15 ปีนะครับมันก็จะมีสูตรการคำนวณแบบนี้นะครับ ให้จำสูตรไว้แต่เดี๋ยวผมมีโน้ตสูตรไว้ด้านบน และเดี๋ยวไปคำนวณจริงเอาล่ะเรามาดูเอาเช็ค เงินสมทบบำนาญนะครับ ว่าถ้าส่งไปเอาแบบเต็มแม็กเลยคือ 15,000 บาทนะครับคำนวณจากเงินเฉลี่ย 15,000 บาทสูงสุดเลยคุณจะได้เท่าไหร่นะคะถ้าส่งไป 15-20 ปีนะครับก็จะได้ 3,000 ถึง 4,125 บาทนี่คือเต็มแม็กคือ 20 ปีนะครับ21 ถึง 25 ปี 4,350 บาท นะครับสำหรับใครส่งมา 21 ปี 25ใครส่งมา 25 ปีก็ได้ 5,250 บาทนะครับ ใครส่งมา 26 ปีนะครับ ก็จะได้ 5,475 บาทนะครับ ใครส่งมา 30 ปีได้ 6,375 บาทนะครับใครส่งมา 31 ปีได้ 6,600 นะครับ600 บาทใครส่งมาเต็มแม็กเลย 35 ปีนะครับเต็มแม็ก ได้ 7,500 บาทเลยนะครับนี่ 7,500 บาทเยอะนะตลอดชีวิตเลยนะครับ สำหรับ ไม่มีรายได้แล้วอะนะครับแก่ชราก็ได้ 7,500 บาทก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้เอาล่ะ ตารางเนี้ยแต่ละคนคำนวณไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณส่งเท่าไหร่นะครับต้องเข้าใจก่อนอันนี้มันเต็มแม็กจาก 15,000 ใครส่ง 15,000 ตลอดปุ๊บ สามารถใช้ตัวนี้เทียบได้นะครับแต่สำหรับบางคน 12,000 บ้างบางที คือเงินเดือน 12,000 อ่ะเขาส่งแค่ 12,000 อยู่แล้วเต็มแม็กคือ 12,000 ไอ้เต็มแม็กคือ 15,000 แต่มันเต็มแม็กของเงินเดือนคุณณตอนนั้นก็คือ 12,000 เพราะนั้น เอามาคิด เหมือนกับสูตรแบบนี้ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องไปคิดตามสูตรเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่า อย่างผมเนี่ยเอาของนางสาวนิดนางสาวนิดทำงานประกันสังคมมา30ปี อันนี้เต็มแม็กนะครับอย่างที่บอกไปแต่ผมมาแจกแจงวิธีการคำนวณนะครับให้เห็นภาพก่อน นะครับ 15,000 นะเท่ากับ180 เดือนเนี่ย นะครับ เท่ากับ15ปีนะก็คือนำส่งมา10ครบ15ปีแล้ว นะครับ ส่วนเกินนะครับจาก15ปีนะครับจาก15ปี นะครับก็เอา30ลบ15นะครับ เท่ากับ15ปี นะครับ15ปี15ปี เอา15ปีนะครับมาคูณ 1.5 เพราะว่า เขาบอกว่าเอาส่วนเกินนะครับ180เดือนนะครับ ส่วนเกินนั้นเป็นจำนวนปีเท่าไหร่นะครับเอา 1.5 คูณจำนวนปีนะครับ 1.5 ก็เลยคูณกับ15ปีนะครับเท่ากับ 22.5 เอา 22.5 มานะครับเข้าสูตรตัวนี้เลยเนี่ยจำสูตรตัวนี้ไว้นะครับ20บวก 1.5 คูณจำนวนปีนะครับคือเราคูณจำนวนปีมาแล้วได้ 22.5 เอา20บวก 22.5 นะครับ อยู่ในวงเล็บนะคูณกับ 15,000 บาทนี่ตามสูตรนี้เลยหารด้วย100เท่ากับ คุณ จะได้รับเงินบำนาญนะครับ 6,375 บาทนะครับไปตลอดชีวิตนะครับเนี่ยมันจะเข้าสูตรตัวนี้สูตรตัวสุดท้ายเพราะเป็นสูตรเดียวกัน นะครับ เอาล่ะเรามาดูนางสาวน้อยดีกว่าคราวนี้นางสาวน้อยเนี่ยส่งประกันสังคมมา30ปีเช่นเดียวกันแต่ส่งมา 12,000 บาทนะครับ สูตรคำนวณเหมือนเดิมนะ15ปีเพราะนั้น30ปีลบ15ปีเท่ากับ ไอตัวเนี้ยเป็นส่วนเกินนะครับจาก180เดือนก็15ปีเหมือนกันนะครับสูตรคำนวณเข้าสูตรเดียวกันเลยนะ 22.5 บางคนส่งมา40ปีก็ต้องเข้า สูตรคำนวณเอา30เอา40นะครับลบ15ปีนะครับมันก็จะเท่ากับ25ปีเพราะนั้นเอา25มาคูณ 1.5 นะถ้าเกิดเป็น40ปีเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับจำนวนปีนะครับเอาเข้าสูตรแบบนี้ ไม่งงนะ อันนี้นะครับสูตรคำนวณก็จะเป็น 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่เวลาเอาไปคิดนะครับเขาคูณจำนวน เงินเดือนเฉลี่ย60เดือนนะครับ เพราะนั้นไอ้เงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งมาคือ 12,000 นะครับ ก็ต้องคูณกับ 12,000 มันจะไม่ได้คูณกับ 15,000 แล้วนะครับ เพราะนั้นทำงานมาเท่ากับ นิดเลยนะ น้อยทำงานมาเท่ากับนิดเลยแต่ เวลาได้รับเงินบำนาญนะครับ ได้ไม่เท่ากันเนี่ยมันมาจากสูตรนี้เองนะครับ คูณ 12,000 หาร 100 นะครับ เท่ากับ 5,100 บาทเท่ากับน้อยได้ 5,100 บาทนะครับเพราะว่า แรงงานไทยของเราเนี่ยบางทีเงินเดือนมันไม่ได้เต็มแม็ก 15,000 ทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะ 9,000 บ้าง 8,000 บ้างหรือบางเดือนไม่เท่ากันด้วยซ้ำนะครับทำงานที่นี่ตอนแรก 2-3 ปีนะได้ 9,000 ไปทำงานอีกที่หนึ่งได้ 11,000 ได้ 11,000 12,000 13,000 อะไรเงี้ยนะครับแต่ได้ไม่เต็ม เอาล่ะมาดูอีกเคสหนึ่งคราวนี้เป็นเคสที่ได้ เงินเดือนนะครับส่งประกันสังคมไม่เท่ากันทุกเดือน นะครับหรือคิดเป็น60เดือนสุดท้ายเพราะใน สุดท้ายแล้วอ่ะเรา คิดแม็กที่60เดือนสุดท้ายนะครับหรือ5ปีที่ส่งนะครับเอามาคำนวณ นายมงคลทำงานนะครับส่งประกันสังคมมา30ปีเช่นเดียวกันผมใช้สูตร30ปีนะบางคนจะทำงานกี่ปีก็เอาสูตรนี้ไป นะครับ เงินเดือนส่งประกันสังคมไม่เท่ากันนะครับ60เดือนสุดท้ายหรือคิดเป็น5ปีนะเราเอามาดูผมตีไปว่าปีนึงเนี่ยส่ง เงินเดือนเนี่ยเฉลี่ยของเขาอ่ะประมาณ 9,000 นะครับเขาส่งเต็มแม็ก นะด้วยเงินเดือนนี้นะเต็มแม็กที่ 9,000 ต่อปีเท่ากับ 108,000 อันนี้ไม่ใช่เงินส่งประกันสังคมนะเป็นเงินเดือนนะครับเป็นเงินเดือนของคุณใน60เดือนสุดท้ายนะเพราะว่า สูตรเขา บอกว่า60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยบางคนบอกเฮ้ย60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเอา 15,000 มาคิดไม่ได้นะคือเอา60เดือนสุดท้ายของเงินเดือนคุณน่ะ ไม่เงินเดือนคุณที่มันเต็มแม็ก นะครับแม็กของประกันสังคมมันจะ 15,000 มันจะแม็กส่งที่ 15,000 ถูกไหม แต่บางทีเงินเดือน ของคุณมันไม่ แม็ก 15,000 ไงมัน 9,000 อย่างเงี้ยตัวอย่างของนายมงคลนะครับปีที่1อันนี้ไม่ใช่ปีที่1ของการส่งนะเป็นปีที่1ของ60เดือนสุดท้ายนะครับผมเอามาเฉลี่ยเป็นปีก่อนเพื่อให้ง่ายนะครับต่อความเข้าใจปีที่1นะครับ เงินเดือนนะครับ 9,000 นะครับเฉลี่ยต่อปี 108,000 นะครับปีที่2เงินเดือน 10,300 นะครับต่อปี 123,600 ปีที่3นะครับเงินเดือนนะครับ 8,500 ต่อปี 102,000 นะครับปีที่4นะครับเงินเดือน 13,000 นะครับต่อปี 156,000 นะครับปีที่5เนี่ยปีที่5นี่เต็มแม็กเลยนะครับ 15,000 นะครับต่อปี 180,000 บาทนะครับ60เดือนหรือ5ปีนะครับ ผมจะมาคำนวณวิธีการคำนวณในการ คำนวณเฉลี่ยนะครับเงินเดือนว่า60เดือนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่คือเอาเงินเดือนนะ60เดือนสุดท้ายมาบวกกัน นะครับมาบวกกันเลยนะผมบวกกันได้ 669,600 บาทและหารด้วย60นะครับ60เดือนเท่ากับเฉลี่ย คุณได้รับประมาณเฉลี่ยต่อเดือน 11,160 บาทนะครับ คราวนี้พอได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ยเราไปเข้าสูตรเหมือนกับ นางสาวนิดนางสาวหน่อย นางสาวน้อยเลยไปเข้าสูตรเดียวกันเลยนะครับส่วนเกินนะครับ180คิดเป็น30ลบ15เท่ากับ15สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 20นะครับบวก 22.5 นะครับคูณด้วย เงินเดือน60เดือนเฉลี่ยสุดท้ายนะครับ แล้วก็หาร100นะครับเท่ากับ 4,743 บาทนะครับ นี่เอง ตลอดชีวิตได้ตลอดชีวิต นะครับ ได้ตลอดชีวิตเลย นะ ข้อควรระวังนะครับผมมีข้อควรระวังด้วยบางคนเนี่ยทำงานมา50ทำงานมา50จนอายุ50เลยนะครับแล้วเหลือ5ปีที่จะส่งประกันสังคม พออายุ50เอ้ยไม่อยากทำงานแล้ว นะครับ ออกจากงาน นะครับออกจากงานแล้วดัน ไปเข้ามาตรา339นะครับ คือมาตราประกันสังคมมันมี ของเราเนี่ยเป็น33นะครับ33 39 40นะครับ40มาตรา ส่งดูแลตัวเอง39ก็ส่งดูแลตัวเองแต่เป็นผู้ประกันตนในมาตรา33มาก่อนนะครับ คราวนี้ดันไป เข้า มาตรา3มาตรา39แบบว่าไม่อยากให้ประกันสังคมขาดนะครับ ซึ่ง ไม่อยากให้ประกันสังคมขาดนะครับ ซึ่งมาตรา39มันส่ง ซึ่งมาตรา39จะส่งประกันสังคมนะครับ 4,800 บาท นะครับ 4,800 บาท ทุกเดือนปรากฏว่าพอออกจากมาตรา33นะครับดันไปเข้า39เพราะอยากได้สิทธิประกันสังคมอื่นๆสิทธิรักษาพยาบาลต่ออะไรเงี้ยกะว่าจะอยู่ให้ครบ5ปีนะครับ คืออายุ55นะครับ แล้วมันจะออกแบบออกประกันสังคมโดย ปริยายนะโดยออกสิทธินี้นะครับและกะจะได้รับเงินบำนาญ ปรากฏว่า ประกันสังคมอ่ะเขาใช้เงื่อนไขนะครับอย่าลืมเงื่อนไขที่ผมกล่าวมาแป๊บหนึ่ง เงื่อนไขค่าจ้างเฉลี่ยนะ60เดือนสุดท้ายนะครับ ปรากฏว่า เข้ามาตรา39นะครับเขาคิด ค่าจ้างเฉลี่ยนะครับ 4,800 60 เดือนสุดท้ายคุณ ส่งด้วยมาตรา39เขาเอามาตรา39นะครับไปคิด นะครับไปคิด เป็นฐานนะครับไปคิดเป็นฐานของ ระยะ ไปคิดเป็นฐานของ60เดือนสุดท้ายค่าจ้าง60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับ เป็นยังไง ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วคุณได้รับเงินบำนาญเนี่ย ไม่ตรงตามสูตรคำนวณนะครับเงินบำนาญจะเหลือน้อยมากเลย นะครับจะเหลือน้อยมาก เหลือน้อยมากเอาง่ายๆนะ เดี๋ยวผมเอา calculate มานะครับ ทำงาน30ปีเลยนะครับ calculate มาให้ดู22 20บวก 22.5 นะครับ คูณ 4,800 นะครับหาร 100 เนี่ย ปรากฏว่า สรุปท้ายบำนาญที่คุณได้รับมาเนี่ย มันได้แค่ 2,040 บาท เห็นไหมคุ้มไหมไม่คุ้มเพราะนั้น ข้อควรระวังก็คือ ถ้าคุณ อายุ50นะสมมุติอยู่อายุ50แล้ว ไม่ควรแนะนำนะครับอีก5ปี อีก5ปีจะได้รับบำนาญเนี่ยไม่ควรส่งประกันสังคมต่อแล้ว นะครับ คือหยุดการส่งประกันสังคมต่อเลย นะครับไปใช้สิทธิ์ส่วนอื่นแทนนะครับในการรักษาพยาบาลหรือสิทธิ์อื่นๆแทนนะครับ ถ้าอยากได้บำนาญนะครับตามจำนวน ที่เราคำนวณไว้นะครับตามจำนวนที่เราคำนวณไว้ไม่ควรใช้สิทธิ์ ไม่ควรใช้สิทธิ์หรือเข้าสู่ประกันสังคมหลังจากคุณลาออก นะครับลาออกแล้ว คุณไปเข้า39ในขณะที่เหลือเวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอายุยังน้อยอายุ25นะครับอาจจะไปทำฟรีแลนซ์ทำอะไรเงี้ยเข้ามาตราเคยเข้ามาตรา33แล้ว นะครับแล้วก็ออกมาแล้วคุณอาจจะ อยากไปเข้ามาตรา39นะใช้ดูแลตัวเองนะครับในระหว่างที่ลองฝึกหัดอะไรทำฟรีแลนซ์หรืออะไรไปสักปี2ปีอันนี้ได้ เพราะบางทีสุดท้ายเนี่ย คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่ทางที่ใช่คุณก็กลับเข้าสู่ การทำงานในภาคเอกชนที่ส่งมาตรา33นะครับมันก็จะรันต่อไป นะครับมันก็จะรันต่อไปเรื่อยๆนะครับเอาแค่ขอว่าช่วงบั้นปลายอ่ะ ช่วงใกล้ๆ55เนี่ยนะครับใกล้ๆจะได้บำนาญแล้วใกล้ๆจะตัดแล้ว ถ้าคุณเผลอออกหรือมีเหตุการณ์ต้องออก ไม่ส่งประกันสังคมจะดีกว่านะจะได้บำนาญเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ นะ จะดีกว่า ถ้าคุณไปเข้ามาตรา39แล้วก็ส่งประกันสังคมในมาตรา39มันอาจจะไม่ work หรือ เงินเดือนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เงินเดือนน้อยลงในช่วง5ปีสุดท้าย อันนี้ก็ไม่ work เหมือนกันนะเพราะเขาคิดจากฐานเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายถูกไหม เพราะนั้นเมื่อคิดจากฐานเงินเดือนเฉลี่ย60เดือนสุดท้าย ช่วงเวลาสำคัญนะครับในการชี้ชะตาบำเหน็จบำนาญของคุณคือช่วงเวลาอายุ50ถึง55นะครับ ก่อนจะสิ้นสุด ความเป็นผู้ประกันตนเนี่ย นี่คือช่วงเวลาสำคัญมาก ที่จะชี้ชะตาว่า60เดือนสุดท้ายของคุณ ส่งประกันสังคมมาเท่าไหร่เต็มแม็กเต็มหน่วยไหม นะครับ นะโอเคอันนี้ฝากไว้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับสามารถติดต่อสอบถามที่สำนักงานประกันสังคมนะครับ 88/28 นะครับหมู่ 4 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี 11000 นะครับหรือ สอบถามที่ 1506 นะครับ24 ชั่วโมงหรือเข้าเว็บไซต์ sso.go.th นะครับ